สนับสนุนรายการโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท
ผมก็ขออนุญาตถามคำถามพิเศษนิดนึงนะครับ
ได้ครับคุณหมอได้เลย
เรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยมีคู่นอนกี่คนนะครับ
มีคู่นอนกี่คนโอ้โหผมขอโทษบอกผมนับไม่ไหวหรอก
โอ้โห
มีการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็ คือคือกี่คนนี่ผมไม่ได้นับพูดง่ายไม่ใช่นับไม่ไหวนะเดี๋ยวคุณหมอจึงนึกว่าผมโอ้นี่บ้ากามไม่ใช่นะฮะคือผมก็ไปเที่ยวบ้างไปเที่ยวบ้าง
ป้องกันไหมครับ ป้องกัน
อ๋อแต่ป้องกันแบบ
ป้องกันนี่คุณหมอหมายความว่าไงครับ
ใส่ถุงยางอนามัยนะครับ
ใส่ใช้ถุงยางอนามัยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ๋อมัน มันก็แล้วแต่โอกาสบางทีมันก็มีบ้างเหมือนกันเมาเหล้าแล้วก็ปากันไปเลยตามเลยก็มีบ้างเหมือนกัน
อ๋อ อืมค่ะแล้วอย่างอาการปวดเมื่อยตามตัวนี้มีปวดตามข้อด้วยเหรอคะ
มีครับมี
อ๋อโอเค
มี ทั้ง
ข้อนี่ข้อเป็นยังไงอะคะเป็น
อ่า คือผมว่ามันจะเป็นปวดกล้ามเนื้อนะแต่
เหลือนาทีเดียวครับ
ถามถามคุณหมอที่ตรวจร่างกาย
ข้อศอก ข้อเข่ามันก็ดูเหมือนจะปวดไปด้วย
นาทีเดียวครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณหมอที่ตรวจร่างกายนะครับ
โอเคครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ต่อละ
เร็วครับ
ค่ะก็เออคือผู้ป่วยนี้มีบวมมีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีดีมา
ไม่มีค่ะ
มี oral thrush ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับมีแต่ pharynx injected
อื
คนไข้นี่
ม
ill มากนะ look sick very ill
อืมพวก petechiae purpura นี่ไม่มีเลยอะ
ไม่มีครับ
ตับตับกับม้ามนี่คือเมื่อกี้คือคำไม่ได้เลยเงี้ยเหรอคะ
อ่าตับทำไม่ได้แต่คนไข้เนี่ยมีเหมือนมี jaundice หน่อย
อืม
อืม
ครึ่งวิ
ascites
และตานี่แดงๆ
ๆไม่มี
ครึ่งนาทีครับ
ไหมครับตานี่แดงด้วยไหมครับอ๋อ
ไม่แดงไม่แดงมีแต่ sclera เหลือง
แล้วแล้วตรวจตับนี่มีมี tenderness ตรงบริเวณตรงตับไหมครับ
อ่ามีมี mild tenderness แต่ว่าคำตับ
อื
อืมมี FIT test เคาะเคาะแล้วเจ็บ
ม
เออบังเอิญไม่ได้ขอ
ครับ
อ๋อค่ะ
สิบสามวิครับ
แล้วมี neuro sign อื่นๆปกติดีหมดเลย
ไม่มีครับไม่มี
เออ อ๋
motor power
neuro sign ไม่มีเลย
อ
เจ็ดวิครับ
พูดคุยรู้เรื่องตลอดเวลาใช่ไหมคะไม่มีช่วง alteration ไป
พูดเรื่องตอบคำถามได้ตรงประเด็น
ไม่ซึม
มีไอเป็นเลือดไหมคะ
ไม่มีครับเขา
ไม่มี
หมดเวลา
อ๋อ
แม่ผมเพิ่งรู้ว่าคนเราเนี่ยสี่นาทีเนี่ยทำอะไรได้เยอะจริงๆเลยนะฮะถามได้ดีครับถามได้เยอะแต่ถามเสร็จแล้วหนักใจไหมครับอ้าวหมอหทัยชนก
ก็อาจจะช่วยแบบว่าตัดโรคบางโรคออกไปได้บ้างเงี้ยค่ะ
ตัดอะไรอะครับคุณหมอตัดอะไรไปแล้ว
ก็เอ่อก็ยังจะคิดถึงโรคเป็นทางด้าน infection อยู่ค่ะ แต่ว่า
ครับ
เอ่อโรคอย่างอื่นอาจจะนึกถึงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกที่ไม่ใช่ infection นึกถึงน้อยลง
ค่ะ แต่ว่า
อืม
ทำไมมั่นใจอย่างนั้นครับหมอวิสรุต
ตอน
คือประวัติเนี่ยมันค่อนข้างชงไปทาง ทางติดเชื้อค่อนข้างมากเพราะว่าประวัติเนี่ยมันจะมาค่อนข้างเร็วถ้าอย่างเป็นแบบพวกกลุ่มพวกของมะเร็งหรือว่าเป็นพวกของอ่ากลุ่มพวก
อืม
เอส แอล อี เนี่ยมันจะมีประวัติอันอื่นๆที่ค่อนข้างยาวนานมาก่อนหน้านี้ครับแต่นี้ประวัติแค่ไอ้ไข้มาสามวัน
ครับ ครับ
น่าจะคิดไปทางพวกติดเชื้อมากกว่า
หมอขวัญชนกให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะติดเชื้อ
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันค่ะ
แปดสิบนะฮะ คำถามคือถ้ามันไม่ใช่ติดเชื้อเราจะมืดบอดเลยไหมครับ
ก็
คงต้อง
แล้วก็ต้องถอยทัพกลับ
แล้วก็ไปติดตามหาต่อไป
แต่ตอนนี้จะเดินทัพไปทางติดเชื้อก่อนใช่ไหม
ครับผม
แล้วถ้ามันไม่ใช่ค่อยถอยทัพอีกที
ครับ
คุณหมอมีเวลาสิบนาทีสืบค้นหลังจากนั้นจะเป็นเวลาของการใช้แลบสั่งตรวจอะไรก็ได้แต่อย่าให้เกินค่า ดี อาร์ จี ผมผมภาวนาเอาใจช่วยนะให้มันเป็นติดเชื้อนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวเราเราจะดูการถอยทัพกันว่าทางนี้ถอยเร็วหรือเปล่าด้วย
จะถอยเป็นกระบวนหรือเปล่า
อ่าจะถอยอย่างเป็นกระบวนหรือจะถอยแบบลนลานค่าสืบตีถอยร่นมายังไง อ่ะยังยังมั่นใจว่าติดเชื้อนะฮะ
ก็
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิสรุตเท่าไหร่ฮะหมอ
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบฮะหมอหทัยชนก
หกสิบละกัน
หกสิบนะฮะ เอาละครับและตอนนี้นะครับทั้ง สาม ท่านก็จะมีเวลา สิบ นาทีก่อนที่จะถึงการใช้แลบนะครับ สิบ นาทีเริ่มครับ เชิญอาจารย์ครับ
เหมือนเขาจะเป็น immunocompromised หรือเปล่า
ใช่เ
อืมอืม
เนาะ
ออ
เฉียด
แต่ว่าเราจะแบบว่าเฉียน
differentiate
อืม
differentiate diagnosis อะไรไหมคะ
เลยเนาะ ครับเออแต่ว่าคืออืมโอเค differentiate ไว้ก่อน
อืม
cholangitis อะไรพวกนี้ด้วยไหมหรือว่าพวก
คอแรง
เออ
เอ๊ะแต่เอ อแต่ก็มีเจ็บเจ็บตรงขวาบนแล้วก็
liver abscess หรือ cholangitis
liver abscess อะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเจ็บตรงตับแต่ว่า
เหลือง อืม liver abscess cholangitis
เดี๋ยวเราค่อยดู liver function อีกทีเนาะ
ตับมันไม่โต โอเคค่ะ
อืม
มีออย
melioid ก็มา
อืม
systemic นี้ได้
โอเคไออัน underlying เป็นแบบมี connective tissue disease พวก
connective tissue disease
เอส แอลอี อะไรเงี้ย
malignancy leukemia เป็นไปได้
มีลิวคีเมีย
อืม
acute
lym
แล้วก็
leukemia
lymphoma เป็นฮอชกินอะไรอย่างงี้นะคะ
เออ
นะฮะ
เอะแล้ว
ประวัติลุยน้ำมีหนูชุม
อืมมันก็ชมเหมือนกันเนาะ
อืมแต่ว่าเขาอาจจะหลอกก็ได้นะ
ประวัติชมมากเลย อืมอาจจะหลอก
อืมเขา
เอออาจจะหลอก
ได้
อาจจะหลอกเนี่ยหลอกให้เราหลงหรือว่าเราอาจ
ให้แบบดูเหมือน
แล้วเขาอาจจะบอกเราแต่เราคิดว่าเขาหลอก
ท่านผู้ชมครับเขาเคาะการวินิจฉัยแยกโรคออกมาแล้วนะครับ กลุ่มแรกสุดก็แน่นอนการติดเชื้อนะก็ไล่เรียงตั้งแต่โรคฉี่หนูนะฮะเลปโตสไปโรซิสขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะฮะโรคสครับไทฟัส โรคมาลาเรีย โรค cholangitis หมายถึงการอักเสบของท่อน้ำดีนะฮะ หรืออาจจะเป็นฝีในตับนะฮะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน โรคเมลิออยโดซิส โรคซาโมเนลลาเหลือท้ายๆถึงจะเป็นกลุ่มไม่ติดเชื้อนะฮะซึ่งเขาไล่เรียงไว้สองอย่างคือ เอส แอล อี กับมะเร็งของเม็ดเลือดขาวและมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ลองไปดูนะครับ
เราจะเราจะสแกนส่งอะไรบ้าง
อ่าโอเค ยังไงก็ต้องส่ง routine lab พวก ซี บี ซี
ซี บี ซี
ยู เอ บี เอ็น creatinine E Light
อืม
ซี บีซียูเอ
liver function test นะ อืม
Liver Function Test ค่ะ Chest X-ray
มีอี
โอเค
เค จี สิบสอง lead
ได้
Sputum เอ้ย
sputum sputum
เออ
Sputum
exam sputum culture
for
สตูเออ
แล้วก็ hemoculture
อืม hemoculture ด้วย
Hemoculture ค่ะ
ถ้าเกิดจะดูพวก infection นี่ก็เราต้องส่ง titer ของพวก
titer
เออ
Titer ส่ง lepto titer ไปเลยไหม
lepto titer ไปก่อนเราสงสัยมากที่สุด
อืม
scrub titer
เอาของ scrub ด้วยนะแดงกี่อะไรอย่างงี้เออ
มีปัสสาวะสีเหลืองไม่มีผื่นไม่มีจ้ำเลือด
ดูมีซี
แดง
พี เค ด้วยเพราะว่ามีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยเนาะ
เออ พวกมาลาเรียอะไรแดง thick film thin film อะไรอย่างงี้เนาะ
เออ thick film thin film ก็ควรส่งไปด้วย
มาลาเรีย thick film thin film อืมแล้วก็แดง titer ของแดงกี่ก็น่า
Plan ส่ง ultrasound abdomen ค่ะ
อืม
อือฮึ แอ ล พี มันแพงไหม
ก็แอบเยอะอยู่นะ
แต่ก็เออเอาไม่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 ดีกว่า
แอล พี
เออ
มันก็ไม่ได้มีไม่ได้มี stiff neck
ยังไม่มีอาการแบบทาง neuro เออชัดเจนเท่าไหร่
ไม่ได้มีเอออย่าส่งเลยอืม
อืม
นั่นน่ะสิเขาจะยอมไม่สอบไหม
เออ
anti เอช
ต้อง counseling ดี
ไอ วี
เขาแต่เดี๋ยวต้องขอพวก basic lab อาจจะช่วยบ้างอะไรบ้าง
ครอบคลุมไหม
ต้อง
ๆเหลืออีกหนึ่งนาที
ว้าย
นะ
แผนการตรวจวินิจฉัยของเขานี่โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่ตรวจ ซี บี ซี มาถึงตรวจเลือดพื้นฐาน ตรวจปัสสาวะ ตรวจการทำงานของไตหรือ บี ยู เอ็น ครีเอตินิน ตรวจสารน้ำในเลือดหรืออิเล็กโทรไลต์ ตรวจการทำงานของตับหรือ liver function test นะฮะ ตรวจอุจจาระทั้งเพาะเชื้อทั้งตรวจดูลักษณะของอุจจาระ เอาเลือดไปตรวจเพาะหาเชื้อ hemoculture นะ เอาเสมหะไปตรวจเพาะหาเชื้อ ตรวจภูมิคุ้มกันโรคเอดส์หรือ เอช ไอ วี แล้วก็เจาะเลือดไปตรวจหาภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ ตั้งแต่โรคฉี่หนู เลปโตสไปโรซิส โรคสครับไทฟัส โรคเมลิออยโดซิส แล้วก็ไข้เลือดออก แล้วก็เจาะเลือดหา ซี พี เค ซึ่งเป็นเอนไซม์ของกล้ามเนื้อ ดูว่าปวดกล้ามเนื้อจากอะไร มีการวางแผนตรวจคลื่นหัวใจด้วยนะครับ อาจจะคิดถึงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ท้ายสุดเขาวางแผนจะทำอุลตราซาวด์ของท้อง คงตั้งใจจะดูว่าที่ตับมีอะไรหรือเปล่า เราตามไปดูกันนะครับว่าถึงเวลาจริงเขาจะได้ทำตามนี้ และจะประสบความสำเร็จสักแค่ไหน
โอเคหมดเวลาพอดี
โอเค อ่ะ
ครบสิบนาทีแล้วครับอ่าก็ต้องดูว่าชุดแรกที่คุณหมอจะส่งไปนั้นมันเป็นไปตามที่คุณหมอคาดคะเนหรือเปล่าถ้ามันไม่เป็นก็จะเห็นการถอยทัพใช่ไหมฮะ
ทับครั้งใหญ่เลย
ครั้งใหญ่เลยเหรอครับ
เกทับครั้งใหญ่
ไปเยอะเลย
ห้านาทีเริ่มครับ
เอาละสิครับ หากผลแลบไม่เป็นอย่างที่คิด คงต้องมีการถอยทัพครั้งใหญ่ ช่วงหน้ามาดูกันว่า คุณหมอทีมอะดรีนาลีน จะถอยทัพหรือไม่ใน The Symptom เกมหมอ